โอเคครับ EP 2 EP แรกได้จบลงแล้วปะไหนแม่ตรงไหน
น่ะเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังตกร่องนะ นี่มาทางนี้แหมเอื้อมมือเอาแหมอย่าไปลงตรงนั้น
ไหนไหนไหน
ไม่เห็นบ่นี่นี่นี่ นั่งลง
โอ้ทำไมตอนแรกหนูเห็น
นี่ไม่ต้องไปนู่นก็บอกไม่ต้องลงเออ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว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  ตัวมันโคตรเล็กเลย
ตายหรือยัง
ยัง นี่ครับ เจอแล้ว
ใส่ถุงสิ เอา
ไปกันต่อ ทุกคน ไป ตึง ใครอยากได้ไส้เดือนก็มาเอาได้นะครับ เขาจะถามไหมว่าอยู่ตรงไหนซึ่งผมไม่บอกมาหากันเอาเอง ไป
ยังไง
เจอแล้วครับอีกหนึ่งตัวแม่ทำลายไอ้รังมันอีกดิอุ้ยตัวยังใหญ่ ทุกคนมีปลาด้วยอยู่ใต้น้ำน้ำโคตรใสเลย ไหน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  ไปแล้วโอ้ ทุกคนมีหอยไหม ค่อยๆครับ มีหอยอยู่ข้างในด้วย ค่อยๆนะ แล้วสองตัว ตัวใหญ่ทั้งนั้นแม่หนูว่ามันสวีทกันอยู่แน่เลย
ใช่มันกำลัง ผสมพันธุ์กันเลย
ใช่มันกำลังผสมพันธุ์